กราบสวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาฟังนะครับ ขอบคุณและดีใจมากๆนะครับสำหรับทุกท่านที่กดเข้ามาฟังวิดีโอนี้ถ้าขอร้องได้ก็คือ ขอร้องให้ดูวิดีโอนี้ให้จบ ยอมรับ ต้องสารภาพก่อนว่าเป็นวิดีโอต่อเนื่องจากวิดีโอหมายเลข 809/15/9 ไล่เป็นทับ10ทับ11 ไล่มาตามลำดับนะครับ ผมกล่าวถึงการลองหลัก 635 421 ผมจะตั้งทีม สร้างกิจการจริงๆนะครับ เป็นเครือ GN นะครับ เครือ Gen นะครับ Good Energy จริงๆ ตั้งจริงๆนะครับ ไปลอง 10 ขั้นมาแล้ว ไปลอง 3 ขั้นใหญ่ๆ ฟื้นฟูนะครับ ซ่อมฟื้นฟูปรับปรุงนะครับ ติดตั้งเติมเต็มเสริมสร้างนะครับ กระทั่งติดเครื่องเจริญงอกงาม ไปลองมาแล้วเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเนี่ย มาต่ออีก 11 ข้อ ไล่ไปตามลำดับ ฉลาดที่จะไปทำการบ้านจริง ถ้าไปลองแน่นๆจริงๆ 10 ข้อ แต่ข้อเสียคือ บางท่านนะครับ ฟังวิดีโอผมแล้วฟัง ยืดๆไปจนจบก็จะเริ่มรู้สึกเขาเรียกว่ามีความล้าจากการรับข้อมูลฝั่งเดียว แต่ถ้าฟัง แล้วหยุดไปลองจริงทีละข้อ ทีละขั้น ซึ่งแต่ละข้อแต่ละขั้นนั้น ผมบอกว่าท่านสามารถออกแบบ ข้อและขั้นต่อไปได้ ซึ่งเจตนาจริงก็คือ อยาก เขาเรียกว่า อยากพึ่งพาการที่พวกเราบอกต่อวิดีโอนี้เพื่อให้เกิดภาพของมีบางคนนะครับ ไปลองลับสมองด้วยตนเองไป พัฒนา สติปัญญานะครับ ในการงอกปมริเริ่ม ด้วยตนเองจากการหยุดแล้วดูแล้วลองไปทีละข้อทีละขั้น มาตามลำดับ นะแต่วิดีโอนี้เนี่ย ผมจะมาบอกจุด เขาเรียกว่าจุดที่เราจะตีให้แตก แล้วทำได้จริง ซึ่งท่านอาจจะเจอ ในแบบที่ดีกว่าผมก็ได้นะครับ จุดที่เราจะตีให้แตก และทำได้จริง มันเป็นอย่างนี้ครับ เคยมีคำกล่าวเกี่ยวกับนิทานที่เนื้อเรื่องเนี่ย ไปอิงกับ พระศิวะพระนารายณ์พระพรหมอะไรประมาณนี้ มันจะมีภาพที่คนจะเป็นยักษ์เป็นเทพเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นคนด้วย ที่ไปบำเพ็ญตบะเป็นเวลานานนั่งสมาธิเลยเป็นเวลานานพอบำเพ็ญตบะได้ถึงจุด ก็จะขอพรพระศิวะได้ พระศิวะก็จะให้พรแล้วก็พรส่วนใหญ่จะเป็นพรแปลกๆฆ่าไม่ตายจนมาเป็นเหตุให้ต้อง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระนารายณ์ แปลงเขาเรียกว่าแปลงมาปราบนะครับเพื่อคืนความสันติสุข ให้กับสังคม มันคืออะไรครับการบำเพ็ญตบะ นึกถึงการบำเพ็ญตบะจากนั้นเนี่ย นึกถึงการที่พระบาทสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยในฉากหนึ่ง ฉากต้นๆเลยของศาสนานะครับ หลังจากที่พระองค์ประกาศศาสนาแล้วแล้วมีคนอยากบวชพระองค์ท่านก็เป็นองค์อุปัชฌาย์ให้ ท่านบอกเธอจะมาบวชใช่ไหมมาสิ จากนั้นเนี่ย ให้เธอไปอยู่เรือนว่างโคนต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เธออยู่แล้วเธอ สบายกายสบายใจเป็นที่สบาย จากนั้นพระองค์ท่านก็บอกว่าพอสบายเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้มาหาพระท่าน ท่านก็จะสอนในเรื่องของการละนิวรณ์สอนในเรื่องของการสนใจใส่ใจเป็นพิเศษ การที่คนเราเนี่ยไปฉลาด ฟื้นฟูความสนใจใส่ใจ ติดตั้งความสนใจใส่ใจเจริญงอกงามความสนใจใส่ใจให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ฉลาดที่จะเอาจิตไปจับที่ปิติและสุขนะครับแล้วค่อยๆวางปิติและสุขที่มันหยาบ เข้าไปสู่ปิติและสุขที่ละเอียดยิ่งยิ่งขึ้น ฉลาดนำพลังความสนใจใส่ใจที่ละเอียดละเมียดละไมนั้น ไปจับบางสิ่งบางอย่างก็จะเป็นเอกคตาอุเบกขาก็คือเรื่องนี้ไม่ควรยุ่ง เนี่ย ลักษณะอย่างเงี้ยมันคือการฝึกจิตมันเหมือนกับ ถ้าเรามีอาการทางจิตที่เหมาะสม กับ กิจกรรมตรงหน้ากับตัวเลือกตรงหน้ามันก็ดีนี่คือยกตัวอย่าง จากนั้นเนี่ยเคยมีข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ของประเทศไทยนี่แหละ มีพระหนุ่มนะครับเข้าไปนั่งสมาธิในถ้ำเป็นเวลานานเลยเป็นนับเป็นเดือนหลายเดือนนั่นแหละนะครับเป็น6เดือนพอออกมาปุ๊บเนี่ย มีคนใหญ่คนโตคนมีเงินไปเยอะมาก ไปคุยประมาณว่าอยากสนับสนุนอยากช่วยท่านอย่างนั้นอย่างนี้ท่านอยากสร้างศาลาการประเรียนนะศาลาอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ก็ฉันยินดีขอเอานามสกุลฉันเนี่ย ไปติดหน่อยนะอะไรประมาณนี้นะครับก็มีคนยินดีจากการที่มีคนไปนั่งสมาธินานๆทุกท่านครับ ผมไม่ได้ชวนให้พวกเราไปนั่งสมาธิหรือไม่ได้นั่งสมาธิ แต่ผมกำลังบอกว่า คนที่ มุ่งมั่นในการค้นให้เจอ และทำตามสิ่งที่ค้นให้เจอนั้นให้ได้ ผมอัดวิดีโอนี้เพื่อบอกคนที่ผมรักจริงๆอย่างเรื่องลูกผมเนี่ยผมก็จะกอดเขาเลยผมบอกเลยว่า ผมเข้าใจ คือพฤติกรรมของคนเราเนี่ยที่ผมบอก ทุกๆขั้นตอนที่ผมเอ่ยนะครับผมจะมีเสมอว่า ให้ไปทำด้วยตนเอง นะครับสำคัญที่สุดนะครับ ท่านลองนึกภาพที่ตัวท่านเองเนี่ยบอกตัวท่านเองว่า ฉันจะลองทำให้ดีด้วยตนเองฉันจะลองไปคิดไปค้นให้เจอแล้วทำให้ดีด้วยตนเอง นะครับ แค่บอกตนเอง แม้แต่ยังไม่ทำนะแค่ตื่นขึ้นมาแล้วบอกตนเองว่า มันคือการที่คนเราสามารถไปคิดไปค้น ให้เจอเองแล้วทำด้วยตนเอง คุณสมบัติ ที่ผมอยากจะให้เติมเข้าไปนะ ก็คือการที่เรา เขาเรียกว่า ไปฝึกความอึด ความอดทนการฮึดสู้นะครับความเจียมตัว เจียมตัวเพื่ออะไรครับเพื่อโฟกัสความเจียมตัวไม่ได้หมายถึงว่าการน้อยเนื้อต่ำใจนะ ความเจียมตัวก็คือการที่เรา เห็นคุณค่า ในเวลาที่เรามีอยู่ในกำลังที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่เนี่ย เห็นคุณค่ามันอย่างเต็มที่พร้อมกับเห็นคุณค่า ตัวเลือกเป้าหมายของเราที่เราค้นพบนั่นแหละการที่เรามีทั้งความอึดการสู้นะครับ ความเจียมตัวนะครับความช่างกล้าที่จะ ไปเริ่มไปทำมัน ในสิ่งนั้นแหละ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นคำพูดของผมเนี่ย มันไม่อินนะ แต่ถ้าคนลองจริงๆมันเป็นอย่างนี้นะคือเราคล้ายๆกับว่าแน่นอนมันคือการ อ่านให้ขาด ตีให้แตกด้วย มันคือการจับจุดได้จับจุดได้จ่ายเวลาในการจับจุดให้นานปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นแน่นอนครับ การดึงอาการทางจิตที่เหมาะสมมาใช้ มันคือการที่เรา ก็ต้องเข้าใจแหละ ในขั้น ในข้อสุดท้ายของวิดีโอที่แล้วก็คือผมบอกว่า อย่างตัวผมเองเนี่ยหลังจากที่ผ่าน การกลั่นกรองเรารู้ว่าเราควรจะให้ความสำคัญกับอะไรอะไรที่มีคุณค่าสำหรับเรา เราไปฝึกปัญญามาด้วยการที่รู้ว่าทำสิ่งนี้ดีกว่าคนเราแทนที่เป็นศัตรูกัน เป็นมิตรกันดีกว่าอะไรประมาณนั้นครับแทนที่เราจะใช้ชีวิตไปเรื่อยเราเจาะไปในสิ่งที่มันสำคัญดีกว่าแต่ไม่ต้องเชื่อคำตามของผมนะครับมันคือแบบฝึกนะครับ การที่ไปฝึกจริงๆฝึกซ้ำๆบ่อยๆตลอดพลาดเริ่มใหม่ ที่บอกว่าอึดกล้าหาญเจียมตัวนี่คือก้อนหนึ่งของกำลัง อีกก้อนหนึ่งก็คือการฉลาด มีกำลังใจ มีพลังดีมีพลังขับเคลื่อนที่ดี อย่างที่ผมเจอผมรู้ชัดเจนแล้วว่าตอนนี้ถ้าตัวผมเองนะ นิสัยจากการที่เราเคยคาดหวัง เราเคยคิดเราเคยใช้พลังในการที่ผิด เราปรับตรงนี้ถ้าเป็นตัวเองนะปรับตรงนี้เจียมตัวอึดแล้วก็ฟูมฟักก้อนพลังดีไม่ใช่แค่การให้กำลังใจตัวเองนะฟูมฟักก้อนพลังดีแล้วมาเท ให้กับตัวเลือกที่เราทำได้ คือเราอาจจะไม่สามารถมีเงินสัก5 ล้านไปลงทุนเพื่อ เล่นหุ้นที่มันแบบตัวเป้งๆอ่ะ มันหุ้นที่ได้รับผลตอบแทนในห่วงนี้ได้รับผลตอบแทนดีแน่นอนเราไม่มีเงินไป แต่เราวางความสนใจตรงนั้นลง แล้วมาสนใจในการเสริมสร้างตัวเลือกที่เราทำได้มันคือเปลี่ยนจากการตัดสินการคิดมากการคาดหวังเนี่ย มาสู่การลงมือทำแปลว่าอะไรครับ แปลว่าในขณะที่กำลังเปิดหนังสืออ่าน ในขณะที่กำลังเขียนหนังสือเนี่ย ใจเราเนี่ยอาการทางจิตของเราเห็นคุณค่า รู้สึกดีกับการทำมัน แน่นอนครับ ชีวิตที่ไปก่อตัวพลังดี เช่น การที่รู้สึกขอบคุณ รู้สึกโชคดี รู้สึกว่ามีค่า รู้สึกกระหายที่อยากทำมัน มันเป็นการก่อตัวสิ่งดีๆขึ้นมานะครับ แต่มันมีฝั่งหนึ่งซึ่งอาจจะทำให้เราไม่พอใจ แต่เราพอใจกับการที่เรานิ่งได้ เราอโหสิกรรมได้ เราเป็นอิสระได้ เราเป็นนายเหนือมันได้ แล้วดึงพลังทั้งหมดเนี่ยมาโฟกัสในตัวเลือกในปัจจุบัน ตัวเลือกในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นการเดินของเราก็ได้ อ้าว แค่เดินให้ดีแล้วคนเราจะดีเหรอ มันไม่ใช่แค่นั้นครับ มันคือการที่เรารู้ว่าเราสามารถไปบำเพ็ญหรือไปเจริญความอึดความอดทน การเจียมตัว การอดกลั้น การสู้ชีวิต พลังดี การให้กำลังใจตนเอง การตื่นตัว การสปาร์คความชื่นชอบ ความกระหาย การที่เรารู้เคล็ดวิธีที่จะไม่ปล่อยให้กรรมเดิมของเรา คนที่เคยด่าเรา คนที่เคยทำร้ายเรา หรือแม้แต่ความรู้สึกผิดความรู้สึกผิด ความรู้สึกเสียใจ ความรู้สึกไม่ดีทั้งหมดของเราเนี่ย มันมีผล แล้วเราดีใจกับการที่เราเอาชนะมันได้ แล้วใช้พลังทั้งหมดนั้นเนี่ย ถักทอหลอมรวม มาอยู่ที่ตัวเลือกเดียวตรงหน้าเพื่ออะไรครับ ทำดีให้โดดเด่น คือคนเราเนี่ย เราแตกต่างจากสัตว์ สัตว์เนี่ยเวลาเขาหิวเขาก็จะมีพลังขึ้นมาเพื่อไปล่า คนเราก็ไม่ได้แตกต่างมาก แต่เรามีข้อแตกต่างก็คือ เราฟูมฟักให้เกิดสติปัญญา แล้วเราไปพัฒนารถยนต์ พัฒนาเครื่องมือ เราสร้างโปรแกรม AI อ่ะ เพื่อให้ AI เนี่ยคิดแทนเราได้ด้วย ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะ แต่ผมบอกว่าการที่เรารวมทีมกัน ที่ผมจะตั้งทีมจริงๆนี่แหละ เป็นเครือ Good Energy จริงๆเนี่ย เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อที่จะ นึกผมไม่ใช่กีตาร์เนาะ ทุกท่านครับ ชีวิตเราครับ เรามีทางเลือกนะครับ สิ่งที่ผมขอร้องในทุกวิดีโอก็คือ อยากให้ฟังแล้วหยุด หยุดแล้วก็ไปทำการบ้านจริงๆ พร้อมกับบอกต่อให้หน่อยครับ เพราะว่าชีวิตเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ เราจะคาดหวังให้โลกเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เราต้องการ อาจจะไม่ได้ เราจะคาดหวังให้คนอื่น ให้คนที่เรารู้จักเป็นไปในแบบที่เราต้องการ อันนั้นน่ะเสียพลังโดยใช่เหตุ วิดีโอนี้เนี่ย ถ้ามองให้ดีนะครับ เจาะลึกแล้วไปปฏิบัติจริงๆนะ ที่บอกว่าเป็นการสัมผัสประสบการณ์การสร้างสรรค์ เชิงรุก ซึ่งลึกซึ้งด้วยนะครับ ทำให้ลึกซึ้งต่อยอดการสร้างสรรค์เชิงรุกที่ดีเนี่ย ให้เป็นเชิงลึก ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเนี่ย คนที่ไปสัมผัสจริงๆเนี่ยผมว่าจะรู้มันคืออะไรอ่ะมันคือการหายใจธรรมดาไม่ หายใจให้ลึกซึ้ง ต่อไปเนี่ยมันจะกลายเป็นการที่เราสามารถ มีทั้งความอึดอดทนพยายามนะครับ การอ่านให้ขาดตีให้แตกนะครับ จับจุดให้ได้ให้นานจ่ายเวลากับมันจนจับจังหวะได้ดีนะครับ การที่เราแบบเพิ่มพูนพลังดีในโอกาสที่มีการที่เราดีใจก็มีพลังดีกับการที่เราเอาชนะ ปัจจัย เขาเรียกว่าลดทอนได้ แล้วมาโฟกัสกับตัวเลือกตรงหน้า แปลว่าอะไรครับ ในวันที่มีคน ชื่นชมคริสเตียโนโรนัลโดท่านเชื่อไหมครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยอยู่ในจุดที่คนเราอ่ะที่คนบางคนเนี่ย ไม่นอกจากไม่ชื่นชมแล้วเนี่ย ยังด้อยค่าเขาด้วยคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ แต่เขายังยืนหยัดยังโฟกัส อยู่กับการเตะฟุตบอลทุกท่านครับ คำนี้แหละสำคัญผมไม่ได้บอกว่าให้ลูกผมหรือทุกคนไปเตะฟุตบอลนะครับ แต่การที่เราไปโฟกัสเราเทพลังเต็มที่ในบางสิ่งบางอย่างของเรา ทุกวันนี้สิ่งที่ผมต้องเตือนตนเองก็คือ อย่าไป เขาเรียกว่าตัดสินใครอย่าไปวิจารณ์ใครอย่าไปคิดว่าเขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ผิดเพราะอะไรครับดูหนังดูละครแล้วย้อนดูตนดูโลกแล้วย้อนดูตน แปลว่ามันมีฉากคนเราชั่ว7ทีดี7หน มันมีฉากที่คนเขามองเราผิวเผินก็อาจจะมองว่าไอ้นี่มันหมดอนาคตเคยมีคนพูดนะครับว่าผมนี่หมดอนาคตไปแล้วนะครับก็พูดจนแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยแหละนะครับ ทุกท่านครับ คนเราชั่ว7ทีดี7หนแปลว่าอะไรครับ แน่นอนบางคนเนี่ยเราอาจจะไปติดยาเสพติดก็ได้เราอาจจะไปติดเกมหรือเราอาจจะแบบ เสียกำลังใจชีวิตพังชีวิตไปเลยก็ได้ เป็นไปได้นะครับ แต่เมื่อเรารู้แล้วเนี่ย การที่เราไปจ่ายเวลาไปทุ่มเทกำลัง ให้กับด้านดีๆกับคำตอบดีๆของชีวิตกับปฏิบัติการดีๆของชีวิตกับซีนารีโอหรือฉากทัศน์ดีๆของชีวิต แล้ว ฟูมฟักฟื้นฟูกลั่นกรองพัฒนามันหน่อย แล้วเพิ่มการเทพลังให้กับมัน มันไม่ใช่แค่ว่า เห็นคุณค่าแล้วมาเดินให้ดีแต่มันคือการที่เราเคย เห็นคุณค่าและเทพลังให้กับตัวเลือกของเรา ในวันใดวันหนึ่งเมื่อเราเจอตัวเลือกในฝัน ตัวเลือกที่เป็นมั่นเป็นเหมาะเป็นตัวเลือกครั้งสำคัญ เราก็จะ ดึงพลังที่เคยจากปัจจัยทั้งหมดทั้ง3ทั้ง4กลุ่มทั้งหรือทั้งหมดเนี่ย มาเทพลังให้กับมันได้ ผมมาเล่าทำไมครับ แน่นอนผมใจกว้างอะแหละก็คือใครใครอยากได้ก็ไปแต่เขาเรียกว่าคนมีความรัก ผมรักคนที่ผมรัก เวลาที่เรารักคนที่เรารักเราก็สามารถมอบเงินให้ได้มอบสิ่งของมอบอะไรให้ได้ให้ความรักได้โอบกอดได้ แต่การที่เขาสามารถนำทางชีวิตของเขาได้เองแปลว่าอะไรครับ ไปฟูมฟัก การนำทางชีวิตในแบบของคนที่ผมรักนั่นแหละ ในแบบของท่านนั่นแหละท่านไปฟูมฟักการนำขึ้นมาได้อย่างเช่นเราบอกว่าชีวิตคนเราอะ เราไม่ต้องไปคิดว่าเราจะต้องมีเงินเยอะเพียงแต่เราสนุกกับสิ่งที่เราทำนี่แหละเมื่อไหร่ที่เราสนุกเราชื่นชอบเรามีพลังดี กับสิ่งที่เราทำได้ไปเรื่อยๆนานๆเนี่ย เดี๋ยวเงินมันจะมาเอง เราไม่ต้องไปคิดว่าเราจะต้องทำไงถึงจะหล่อถึงจะมีเสน่ห์ แค่เราเนี่ยมี passion มีความชื่นชอบกับอะไรสักอย่างซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะ เดี๋ยวเราจะดูดีมีเสน่ห์ขึ้นมาเอง แปลว่าอะไรครับ แปลว่า ถ้ามองแบบสบายๆเลยนะ นั่งใจมองเอ้ยเขาพูดนี้หมายความว่าอะไรผมเฉลยเลยเนาะ หยุดวิดีโอนี้ไว้ได้แล้วอย่าลืมบอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อยเนี่ยใจเย็นๆมองก็จะรู้ว่า มันคือการบอกเส้นทาง มันไม่ใช่ เอารางวัลมาให้ แต่มันคือการบอก ให้คนสามารถปูเส้นทาง ไปสู่รางวัลที่ตนเองต้องการได้ มันคือความภูมิใจในระดับที่ ไม่ธรรมดาของคริสเตียโน โรนัลโด นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าให้เราไปประสบความสำเร็จด้านใดด้านหนึ่งนะแต่ผมบอกว่า มันคือสิ่งที่ท่านเจอเองท่านอาจจะไม่มีเงินมากก็ได้ท่านอาจจะมีเงินเพียงพอใช้จ่ายก็ได้ แต่ คำว่าเพียงพอคำว่าเหลือเฟือคำว่าอะไรพวกนี้มันคืออะไรครับ จุดพอใจอย่างคน ถ้าหาเงินได้เดือนละ 20,000 แล้วเขาใช้แค่ 5,000 เนี่ย เขาเหลือเฟือนะครับ ทุกท่านครับ ทั้งหมดเนี่ย พูดมาเพื่ออะไรครับ ความรัก ความรักซึ่ง วิดีโอต่างๆมันอาจจะเยอะใช่ไหมแต่ผมกำลังจะบอกว่าทั้งข้อมูลทั้งพลังทั้งประสบการณ์และการเรียนรู้ มันคืออะไรครับ ท่านจดมาได้ท่านเขียนมาได้ท่านท่องได้ท่านไปทำความเข้าใจแล้วสร้างไอ้ทั้งหมดนี้ของท่านขึ้นมาได้แต่ท้ายสุด มันคือจังหวะ ที่คริสเตียโน โรนัลโด มันเตะยากนะลูกบอลเป็นลูกโยนมาจากด้านข้างจะเป็นเตะมุมหรือโยนข้างก็แล้วแต่เนี่ย ตอนนั้นน่าจะเกี่ยวข้องกับสโมสรฟุตบอลยูเวนตุสด้วยคริสเตียโน โรนัลโดตีลังกา กลับหลังอ่ะจักรยานอากาศกลับหลัง ยิงเข้าไปเลยนะครับโอ้โหมันยากนะครับลูกพุ่งมาเร็ว แล้วก็ลูกสูงคริสเตียโน โรนัลโดเอาเท้าเนี่ยลอยขึ้นไปบนฟ้าหัวดำดิ่งลงล่างแล้วก็เตะเข้าไปในประตู มันใช่การท่องจำไหมมันไม่ใช่การท่องจำแต่มันคือการที่เราปฏิบัติบ่อยๆทำบ่อยๆ จนกลายเป็นอัตโนมัติ มันคืออะไรครับมันคือเวิร์กช็อป ที่ทีม มันเหมือนกับมันเป็นอย่างนี้เนาะ เราจะมีเป้าหมายร่วมกัน แล้วเราก็จะมาคุยกันว่าเราจะไปสู่เป้าหมายนั้นยังไงมันคืออะไรครับมันคือการระดมสิ่งที่เรียกว่าพลังความเจียมตัวความอึดการโฟกัสการสู้เนี่ย พลังดีเนี่ยนะครับพลังดีทั้งปวงความรักความสนุกความชื่นชอบเป็นเกมที่น่าเล่นกำลังใจอะไรทั้งปวงแล้วก็กำลังใจจากฝั่งที่อาจจะโดนดูถูกอาจจะเป็นความหวาดกลัวนรกหวาดกลัวสิ่งที่ไม่ดีความเข็ดทั้งปวงรวมถึงการที่เรา มันก็เป็น หลอมรวมกันแหละเพื่อมา อ่านให้ขาดตีให้แตกจับจุดให้ได้จ่ายเวลาจนจับจังหวะของการที่มันจะ ลงตัวที่บอกว่าเคลียร์คลิกขลังสุขสมหวังสำเร็จเจริญมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนทุกท่านครับ สิ่งนี้เนี่ย เราไม่ต้องฉลาดมากแต่แค่เราเล่นบ่อยๆทั้งประสบการณ์การเรียนรู้ด้วยนะที่ จะตกผลึกหลอมรวมมา จนเรารู้ว่าการเดินนะคือพูดมันอาจจะเกินไปเนาะก็คือ ทุกย่างก้าวทุกอารมณ์ความรู้สึกคำพูดการกระทำที่เราจะแสดงออกเนี่ย ล้วนแต่เป็น อันหนึ่งอันเดียวเป็นอันเดียวที่มีคุณค่า อย่างมากไม่อาจจะเกินไปเป็นอมตะอยู่ในปัจจุบัน ไม่มีเรื่องบังเอิญนะครับ โอ้โห ของพวกนี้ไม่ลองไม่รู้ครับแต่วิธีคำตอบง่ายๆคือจะบอกว่า ลองบ่อยๆก็จะรู้ว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับคือมาฟังมาจากไอ้ดามพูดเรื่องเว่อร์ๆแต่ถ้าว่าวิดีโอนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะขอร้องเพิ่มอีกคือเลยครับ เราต้องไม่ด่ากันครับ คนเราชั่ว7ทีดี7หน แปลว่าอะไรแปลว่า เราไม่สามารถไปตัดสินใครได้เพราะว่าในวันที่เขารู้ได้เอง ในวันที่เขาตระหนักรู้ เอาเคยมีนะครับ ลูกเนี่ยเขาก็เล่นเกมของเขาปกติ แต่พอไปด่าเขาอ่ะ พอเขาไม่อยู่ต่อหน้าเราเขาเล่นเยอะกว่าเดิมอีกหรือเขาบอกว่าชีวิต โดน อะไรนะโดนเขาเรียกว่าสร้างความไม่พึงพอใจอย่างมาก เนี่ยผม มันออกแนวประชดอ่ะ เช่นเดียวกันครับ เราอยากให้โลกใบนี้พัฒนาอยากให้สังคมพัฒนา เทมาพลังมาพัฒนาตนเอง เทพลังมาพัฒนากับทีมที่เอ่ยปากกันมาแล้วพัฒนาให้ดีให้โดดเด่นไปเลย เนี่ย มาเข้าสู่คำตอบของการเฉลยแล้วก็คือที่บอกว่าระดมพลังทั้งหมดมาเนี่ยมาสู่ที่ตัวเลือกสำคัญแล้วทำให้โดดเด่นไปเลยเพราะว่า ถ้าเราเตะฟุตบอลได้เก่งในระดับหนึ่งเนี่ยค่าแรงถูกมากนะนักฟุตบอลเนี่ยนะครับแต่ถ้า เก่งในระดับสูงมากๆค่าแรงเนี่ยระดับมหาเศรษฐีเลย ผมไม่ได้บอกว่าให้เราไปเตะฟุตบอลให้โดดเด่นนะครับผมกำลังจะบอกว่า จะเป็นฝีมือทางการแพทย์จะเป็นฝีมือด้านการทำกับข้าวจะเป็นฝีมือเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเราอยู่ในระดับที่สูง มันมีคุณค่ามากกว่า พลังทั้งหมดเราเรียนรู้มาแล้วประสบการณ์ของพลัง ประสบการณ์ของการโฟกัสระดมพลังมา จ่ายเวลากระทั่งที่บอกว่าอ่านให้ขาดตีให้แตกจับจุดให้ได้ จ่ายเวลากระทั่งมันจับจังหวะได้เคลียร์คลิกขลังสุขสมหวังสำเร็จเจริญมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน จะเป้าใดจะเป็นโครงการจะเป็นโปรเจกต์ใดจะเป็นทักษะใดจะเป็นวินัยและนิสัยใดๆที่ท่านจะสร้างมานะครับทั้งหมดเนี่ยท้ายที่สุดแล้วทำให้โดดเด่น แต่สิ่งที่เหนือกว่านั้นคืออะไรครับ อยากให้ตอบตรงกันก็คือ ถักทอ ปึ้ง การไอ้พลังทั้งหมดเนี่ยเทพลังร่วมกันอำนวยความสะดวกให้กัน ในตัวเลือกร่วมกันแล้ว ความโดดเด่นอย่างคนเนี่ยไม่ใช่ว่าโดดเด่นร่วมกันทุกทั้งหมดนะครับบางทีอาจจะแยกกันโดดเด่นแต่เราเชียร์กันไงพลังก็ร่วมกันเชียร์อำนวยความสะดวกก็ร่วมกันแล้วก็ทำให้โดดเด่นอาจจะร่วมโดดเด่นร่วมกันหรือต่างคนต่างโดดเด่น แต่สิ่งที่เจ๋งกว่าเลยครับ ความโดดเด่นที่แตกต่างนั้น มีแนวโน้ม ที่จะสามารถผสมผสานให้ลงตัวหลอมรวมความโดดเด่นมันเหมือนกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างหนึ่งเครื่องมืออย่างหนึ่งอาจจะหลอมรวมความรู้ทางด้านเทคนิคจากหลายๆคนก็ได้มันเหมือนกับเขาอยากทำรถยนต์ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกเนี่ยมีนะครับเขาถ่ายทำเป็นรายการมาเลยเขาจะรวมวิศวกรรมด้านนั้นด้านนี้จากหลายๆคนรวมทีมเขาเรียกว่า organizer คือคนที่มองในภาพรวมองค์รวมได้บริหารจัดการการทดลองเพื่อสร้างรถยนต์คันที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกเนี่ยคือหลากหลายสาขาอาชีพหลากหลายความถนัด หลากหลายความสามารถด้านเทคนิค เพื่อมาทำให้เกิดรถยนต์ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกเช่นเดียวกันครับ การที่คนเราสามารถไปโฟกัสไปอำนวยความสะดวกไปจัดให้ดีได้ง่ายจับจังหวะได้เคลียร์คลิกขลังสำเร็จอย่างโดดเด่นก็ได้รางวัลระดับหนึ่งแต่การที่คนเราเนี่ยมาถักทอร่วมกัน กราบขอร้องแบบกราบแทบเท้าท่านเลยนะแบบอ้อนขอจริงๆอ่ะบอกต่อวิดีโอนี้ให้ผมหน่อยเพราะว่าเพิ่มโอกาสในการให้เกิดภาพนั้นเกิดขึ้นในสังคมมนุษย์ของเรา คนที่ก้าวข้ามจากชั้นเชิงทั้งปวงจากการทำร้ายกันได้รูปแบบใดๆก็แล้วแต่ผมไม่พูดถึง แต่คนที่รู้ว่าดีกว่าในการที่เราจะมาเข้าใจกันเรามาจ่ายเวลามันไม่ง่ายหรอกแต่มันคุ้มกว่า ในการที่ชีวิตของเราเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตเราจะได้เจอกับคนที่ไปกันได้ดีจริงๆกลมเกลียวกันจริงๆถักทอหลอมรวมสิ่งที่ดีเพราะว่าสิ่งที่ดีมันคืออะไรครับระดมพลังประสบการณ์การเรียนรู้ทั้งปวงมาทำให้กับตัวเลือกตรงหน้าแล้วเรารู้ว่าตัวเลือกสำคัญของเราเราทำให้เป็นโปรเจกต์ที่ดี ทุกท่านครับทำให้เป็นโปรเจกต์ที่ดีทำให้เป็นคุณค่าของดีมีผลิตภัณฑ์ที่ดี มีเกมชีวิตที่ดี ซึ่งก็คือการติดเครื่องตัวเราให้ดี ติดเครื่องพวกเรากันเองให้ดี ติดเครื่องสิ่งต่างๆ ทั้งปวงให้ดียิ่งขึ้นได้จริง ทั้งหมดนี้ กราบขอให้บอกต่อวิดีโอนี้ให้หน่อย กราบจริงๆครับ ขอบคุณครับ บอกต่อให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ